สวัสดีและทักทายแฟนๆชาวลูกหนังทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้กับโปรแกรมฟุตบอลประจำวันพฤหัสที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และใน ห้า คู่ที่น่าสนใจ เราก็จะไปกันที่ศึกฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกทั้ง ห้า คู่ ซึ่งคู่แรกจะเป็นไซปรัสเปิดบ้านพบกับสเปน คู่ที่ สอง อาเซอร์ไบจานจะพบกับสวีเดน คู่ที่ สาม สโลวาเกียจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอซ์แลนด์ คู่ที่ สี่ ลักเซมเบิร์กจะพบกับบอสเนีย และคู่ที่ ห้า คู่สุดท้ายลิกเตนสไตน์จะต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงอย่างโปรตุเกส ส่วนทิศทางของเกมทั้ง ห้า คู่ที่มีมาฝากกันนั้น ทิศทางจะไปทางไหนกันบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาติดตามกันฮะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากทีมงานศุภชัยของเรากันด้วยนะครับ ก่อนจะเริ่มกันในเกมคู่แรก เราไปสรุปผลงานแนวทางการชี้ชัดคู่หน้าช่องของทีมงานศุภชัย ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนฮะ คู่แรกอิสราเอลพบกับสวิตเซอร์แลนด์ ถึงแม้ว่าทางทีมเยือนสวิตเซอร์แลนด์จะได้ประตูนำก่อนจากรูเบนวากัสในนาทีที่ สามสิบหก แต่ทางฝากฝั่งอิสราเอลเจ้าถิ่นนั้นก็มาได้เชนไวส์แมนมาตีเสมอให้ทีมได้ในนาทีที่ แปดสิบแปด ก็จึงทำให้คู่นี้จบเกมทั้งสองทีมก็เสมอกันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งและก็จึงทำให้แนวทางการชี้ชัดของเราในคู่นี้ก็ชี้ถูกจุดเข้าเป้าใสๆไปฮะ คู่ที่ สอง เบลเยียมเปิดบ้านพบกับเซอร์เบีย เริ่มเกมมาได้เพียงแค่ สอง นาที ก็เป็นทางด้านยานิกาลาสโกมาซัดประตูชัยให้ทางด้านเจ้าถิ่นสเปน เอาชนะเซอร์เบียไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์และด้วยสกอร์นี้เองก็จึงทำให้แนวทางการชี้ชัดของเราก็ชี้ถูกจุดเข้าเป้าใสๆไปอีกหนึ่งคู่ฮะ คู่แรกของเราก็จะไปเปิดหัวกันก่อนกับไซปรัส ทีมบ๊วยของกลุ่ม เอ จะเปิดรังเหย้าของพวกเขาต้อนรับการมาเยือนของทีมกระทิงดุอย่างสเปนจากฝูงของกลุ่ม ซึ่งในเกมนัดนี้ทางทีมเยือนสเปนนั้น พวกเขาก็ยังคงต้องเน้นผลการแข่งขันอยู่นะฮะ เพราะว่าตอนนี้แต้มของพวกเขานั่นเองก็ยังเท่ากับรองจ่าฝูงของกลุ่มอย่างสกอตแลนด์ จะต่างกันก็เพียงลูกได้เสียเท่านั้น ที่สเปนนั้นยังเหนือกว่า โดยที่ยังบวกอยู่ถึง สิบหก ประตู ส่วนในการเจอกันนัดที่ผ่านมาทางกระทิงดุสเปนก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มไซปรัสไปได้ถึง หก ประตูต่อศูนย์จากผลงานของไซปรัสที่ใน ห้า นัดที่ผ่านมาก็เก็บไม่ได้แม้แต่เพียงคะแนนเดียว โดยเป็นการแพ้ในเกมศูนย์ไปถึง สี่ เกม โดยมีเกมเดียวที่พวกเขานั้นทำประตูได้ ก็คือเกมที่บุกไปแพ้กับนอร์เวย์มา สามต่อหนึ่ง ที่สำคัญพวกเขายังโดนยิงนัดละ สามถึงหก ประตูทุกนัด ทางฝั่งของทีมกระทิงดุสเปนเอง นัดที่ผ่านมาก็เพิ่งจะบุกไปเฉือนนอร์เวย์มาได้ หนึ่งต่อศูนย์ จากประตูชัยของกาบี้ ส่วนผลงานที่เหลือก็เสมอให้กับโครเอเชีย ในเกมเนชั่นลีกมา ศูนย์ต่อศูนย์ และก็เอาชนะไปได้อีก สาม นัด เหนือทางฝั่งจอร์เจีย ไซปรัส กับสกอตแลนด์ ส่วนผลงานนอกรังนั้นก็เป็นต้นเหตุหลักนะฮะที่ทำให้พวกเขาตอนนี้มีคะแนนเท่ากับสกอตแลนด์ เพราะว่าพวกเขามีสะดุดไปแพ้กับสกอตแลนด์มา สองต่อศูนย์ และ สอง เกมล่าสุดก็เพิ่งจะตามหาฟอร์มของตัวเองเจอ ด้วยการเอาชนะไปทั้งจอร์เจียกับนอร์เวย์ โดยยิงไปเพียงแค่ แปด ประตูใน สอง นัดหลังเท่านั้น และก็เสียอีก สาม ประตูในเกมที่พบกับสกอตแลนด์และจอร์เจีย ส่วนในทางด้านความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้ ทางด้านเจ้าถิ่นไซปรัสก็จะขาดตัวผู้เล่น สอง แกนหลักอย่างปีเอลอสโตติลิอูและเดเมติสเดเมติอู สองตัวผู้เล่นหลักที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่ โดยในการจัดทัพต้อนรับทีมเยือนสเปนในนัดนี้ พวกเขาก็จะมาในหมาก สาม ห้าสอง โดยจะมีคาราลัมบอส คีเรียกู โยอานิส คูซูลอส และคาลัมบอส คาราลัมพุส สามมิดฟิลด์ตรงกลาง คอยขับเคลื่อนเกมสนับสนุนสองกองหน้าอย่างกีกอริส คาสตานอส และลอยซอส ลอยซู ส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนสเปนในนัดนี้นั้น ก็จะขาดตัวผู้เล่นแกนหลักไปถึง หกรายด้วยกันได้แก่ อาเรฮันโด เบลเด เอเมริก ลาป็อก เกป้า อาริซาลาบากา มาโก อาเซซิโอ เปดี้ และอันซูฟาติ ส่วนในการจัดทัพของพวกเขามาในเกมนี้ก็จะมาในแผนเก่ง สี่สามสาม โดยสามประสานในแดนกลางนั้นจะใช้เป็นทางด้าน มิเกล เมริโน กาบี้ และโรดี้ ส่วนในแนวรุกนั้นจะวางทางด้าน ลามีน ยามาล มิเกล โอยาซาบาล และอัลบาโร โมโรตา คอยร่วมกันล่าสกอร์ในเกมนัดนี้ ซึ่งไม้กั้นที่เปิดออกมานั้นก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนสเปน ที่มีแฮนดิแคปราคาเหนือกว่าอยู่ที่ราคา สาม ลูก และทางด้านอัตราการจ่ายค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ ก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนสเปน ที่ได้อัตราค่าน้ำผลตอบแทนที่น้อยกว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง และในตอนนี้การปรับตัวของค่าน้ำเขียว ก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนที่มีอัตราการขยับตัวของค่าน้ำเขียวที่มากกว่าอยู่หลายจุด ซึ่งก็สัมพันธ์กับการขยับตัวของค่าน้ำเขียวในสกอร์สูงต่ำที่เป็นทางฝั่งสกอร์สูงในราคา สาม ลูกครึ่งควบสี่ที่มีการขยับปรับตัวของค่าน้ำเขียวที่มากกว่า กับเกมที่ทีมเยือนสเปนต้องมี สาม คะแนนเท่านั้นในเกมนัดนี้ เพื่อที่พวกเขาจะรักษาจ่าฝูงต่อไป และทางฝั่งประตูได้เสียนั้นก็ยังคงเป็นตัวแปรสำคัญในการตัดสินการเข้ารอบอีกด้วย และกับการเจอบ๊วยของกลุ่มที่ไซปรัสเสียประตูในช่วง ห้า เกมหลัง สามถึงหก ประตูทุกเกม มองแล้วกับเกมนัดนี้ที่เรทราคาก็มาให้ถึงอยู่ที่ สาม ลูก กับเกมนัดนี้ที่พวกเขาต้องเน้นอีกหนึ่งนัด ผมเชื่อว่ากระทิงดุสเปนน่าจะเป็นฝ่ายยิงทะลุกำแพงราคาในเกมนัดนี้ได้ ดังนั้นแนวทางการชี้ชัดของผมในเกมคู่แรกของเราในวันนี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่กระทิงดุบุกยิงยับฮะ คู่ที่ สอง เป็นเกมในกลุ่ม F ที่ทั้ง สอง ทีมอย่างอาเซอร์ไบจานและสวีเดนนั้นหมดลุ้นเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่แล้วฮะ ซึ่งผลจากการเจอกันในนัดที่ผ่านมาก็เป็นทางสวีเดนที่เปิดบ้านเอาชนะอาเซอร์ไบจานไปได้แบบขาดลอยด้วยสกอร์ ห้าต่อศูนย์ จากนัดที่ผ่านมาอาเซอร์ไบจานพลาดท่าแพ้กับออสเตรียมา ศูนย์ต่อหนึ่ง จึงทำให้ผลงานในตอนนี้ ห้า นัดหลังเอาชนะไปได้เพียงแค่ สอง นัดจากเอสโตเนียและจอร์แดนในเกมอุ่นเครื่องมาได้แค่นั้น ส่วนเกมอย่างเป็นทางการก็เสมอไป หนึ่ง และแพ้ไป สอง เกม ส่วนทางฝั่งเกมเหย้าก็มีแพ้กับออสเตรียกับเบลเยียมมาแบบเฉียดฉิวทั้งคู่ ผลงานอีก สาม เกมที่เหลือก็ชนะไป สอง กับเสมอไปอีก หนึ่ง เกม ยิงไปได้ หก เสียไป สี่ มีคลีนชีทไปเพียงแค่เกมเดียว แต่อาเซอร์ไบจานนั้นก็เสียไปเต็มที่แค่เพียงนัดละ หนึ่ง ประตูเท่านั้น ทางฝั่งสวีเดนเกมที่ผ่านมาก็บุกไปเสมอกับเบลเยียมมา หนึ่งต่อหนึ่ง จึงทำให้ผลงานใน ห้า เกมที่ผ่านมาก็ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้กับออสเตรียไปกับเหย้าเยือนทั้ง สอง เกม ทางเกมเยือนนั้นเองนั้น พวกเขาก็เอาชนะไปได้ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สอง เกมเช่นกัน โดยชัยชนะนัดล่าสุดก็เป็นเกมที่พวกเขาบุกไปเอาชนะเอสโตเนียมา ห้าต่อศูนย์ จึงทำให้ตอนนี้ยิงไป เก้า เสีย แปด มีคลีนชีทไปเพียงแค่ หนึ่ง เกม กับไม้กั้นที่เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนสวีเดนเหนือกว่าอยู่ที่ราคา หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่ง ส่วนในอัตราการจ่ายค่าน้ำนั้นก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นอาเซอร์ไบจานที่เป็นทีมที่ได้อัตราการจ่ายค่าน้ำที่น้อยกว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดแป แปดสิบ และในตอนนี้เองนั้นการปรับตัวของค่าน้ำเขียวก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นอาเซอร์ไบจานที่มีการปรับตัวของค่าน้ำเขียวที่มากกว่าซึ่งในทางฝั่งสกอร์สูงตามนั้นที่ราคาเปิดมาอยู่ที่สองลูกครึ่งก็เป็นทางฝั่งสกอร์สูงที่ส่วนใหญ่ในตอนนี้มีการปรับตัวของค่าน้ำเขียวที่มากกว่าอยู่เช่นกันแม้ว่าการเจอกันหนล่าสุดอาเซอร์ไบจานจะโดนกดไปถึงห้าประตูแต่ทว่าณชั่วโมงนี้ผลงานของสวีเดนนอกบ้านก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่และในเกมนี้พวกเขายังต้องออกมาต่อถึงหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งผมจึงมองว่าราคาที่ให้มานั้นดูจะแรงอยู่พอสมควรฮะแถมกระแสค่าน้ำเขียวยังเอ็นเอียงมาทางฝั่งเจ้าถิ่นอีกต่างหากกับราคาที่แพงไปแบบนี้ผมจึงขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าถิ่นอาเซอร์ไบจานที่คาดว่าในเกมนัดนี้พวกเขาน่าจะเก็บแต้มในบ้านของตัวเองได้ฮะดังนั้นในเกมคู่ที่สองของเราในวันนี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อาเซอร์ไบจานนัดนี้มีแต้มแน่ คู่ที่สามสโลวาเกียทีมอันดับสองของกลุ่มจะเปิดบ้านพบกับไอซ์แลนด์ทีมในอันดับที่สี่ซึ่งในเกมนัดนี้ก็ไม่น่าส่งผลอะไรกับว่าที่แชมป์ของกลุ่มอย่างโปรตุเกสอยู่แล้วฮะเพราะว่าพวกเขานั้นนำทีมรองจ่าฝูงอย่างสโลวาเกียอยู่ถึงแปดคะแนนด้วยกันพอเรามาดูผลงานของเจ้าบ้านที่ช่วงห้านัดหลังมีแพ้กับโปรตุเกสเย่าเยือนไปเพียงแค่สองนัดเท่านั้นผลงานที่เหลือก็เก็บชัยชนะไปได้ทั้งสามนัดโดยยิงไปเจ็ดประตูที่สำคัญพวกเขายังเก็บคลีนชีทไปได้ถึงสามเกมส่วนนัดในรังเองนั้นสโลวาเกียก็ถือว่าเป็นทีมที่เสียประตูในนัดเหย้าน้อยมากฮะจะมีเกมที่พวกเขาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ก็แพ้ให้กับทีมจ่าฝูงอย่างโปรตุเกสไปหนึ่งเกมเท่านั้นผลงานที่เหลือก็เก็บชัยชนะไปได้สองและเสมอไปอีกสองเกมโดยยิงไปได้ถึงห้าประตูและเก็บคลีนชีทไปได้ถึงสี่เกมทางฝากฝั่งไอซ์แลนด์เองนั้นหลังจากที่ไม่ชนะใครมาสามเกมติดแต่ผลงานในสามนัดล่าสุดก็กลับมาระเบิดฟอร์มได้ด้วยการเก็บชัยชนะมาสองและเสมอไปหนึ่งเกมส่วนในนัดเยือนก็เอาชนะลิกเตนสไตน์มาได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นที่เหลือก็ทำได้แค่เสมอลัตเวียไปหนึ่งเกมและแพ้ทั้งสวีเดนบอสเนียกับลักเซมเบิร์กไปในเกมล่าสุดโดยที่พวกเขานั้นยิงไปได้สิบและเสียไปเก้าประตูซึ่งถ้าจะเจาะดูผลงานดีๆถ้าไม่นับเกมที่เจอกับทีมรองบอลอย่างลิกเตนสไตน์พวกเขาเสียประตูทุกเกมเกมละ หนึ่งถึงสาม ประตูและยิงไปได้เพียงแค่สามประตูเท่านั้นถ้าเรามาดูผลงาน head to head ในการเจอกันของทั้งสองทีมโดยการเจอกันในสี่เกมผลงานก็เป็นทางครับผลงานก็เป็นทางฝั่งสโลวาเกียที่ทำผลงานได้ดีกว่าซึ่งในสองนัดหลังพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งสองนัดและที่สำคัญพวกเขายังยิงไอซ์แลนด์ไปได้ทุกเกมเกมละ หนึ่งถึงสาม ประตูสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปในเกมคู่นี้แฮนดิแคปนั้นก็เปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นสโลวาเกียเป็นฝ่ายที่เหนือกว่าอยู่ที่ราคาครึ่งครบลูกโดยที่อัตราการจ่ายค่าน้ำผลตอบแทนนั้นก็กลับกลายเป็นทางฝั่งทีมเยือนไอซ์แลนด์ที่มีอัตราการจ่ายค่าน้ำที่น้อยกว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด และก็จึงทำให้การปรับตัวของค่าน้ำเขียวในตอนนี้ก็เป็นทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนไอซ์แลนด์ที่มีการปรับตัวของค่าน้ำเขียวที่มากกว่าแต่ถึงยังไงก็ตามผลงานที่ออกมาให้เห็นนั้นก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนแม้ว่าผลงานในห้าเกมหลังจะไม่ประติดประต่อกันก็ตามแต่ว่าผลงานในเกมเหย้านั้นถ้าไม่นับนัดที่พวกเขาแพ้จ่าฝูงอย่างโปรตุเกสก็ถือว่าผลงานยังคงน่าพอใจ และกับทีมเยือนที่ฟอร์มนอกรังนั้นเอาชนะไปได้เพียงแค่ลิกเตนสไตน์ทีมบ๊วยของกลุ่มแค่นัดเดียวจากเก้านัดหลังสุดที่ผ่านมากับเรทราคาที่เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นมีประตูเพียงแค่หนึ่งตุงพวกเขาก็จะได้เฮแล้วและถึงแม้ว่าราคาค่าน้ำเขียวจะเป็นทีมเยือนที่มีการปรับตัวมากกว่าก็ตามแต่ยังไงผมก็ยังคิดว่ากับเกมที่พวกเขาจะได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลในเกมคัดเลือกยูโรหนนี้เป็นนัดสุดท้ายสโลวาเกียน่าจะเก็บสามแต้มมาให้กับแฟนๆของพวกเขาในเกมนัดนี้ได้อย่างแน่นอนดังนั้นในเกมคู่ที่สามของเราในวันนี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่สโลวาเกียน่าเชียร์กว่าฮะ เกมถัดมาจะเป็นการเจอกันของลักเซมเบิร์กจะพบกับรองบ๊วยของกลุ่มอย่างบอสเนียซึ่งตอนนี้ทางเจ้าถิ่นพวกเขาก็อยู่ในอันดับที่สามตามหลังจ่าฝูงอย่างโปรตุเกสถึงสิบสามคะแนนส่วนในทางฝั่งบอสเนียตอนนี้เองก็มีอยู่เพียงแค่เก้าคะแนนเท่านั้นและส่วนใหญ่ในเกมที่พวกเขาเก็บแต้มได้ก็มักจะเป็นเกมในบ้านของตัวเองเสมอพอมาดูผลงานห้านัดทางฝั่งลักเซมเบิร์กเองก็เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้กับสโลวาเกียมาศูนย์ต่อหนึ่งทำให้ตอนนี้เองพวกเขาก็มีเสมอเกมเดียวให้กับไอซ์แลนด์ผลงานนอกนั้นก็ชนะไปสองและแพ้ไปอีกหนึ่งเกมให้กับโปรตุเกสโดยที่เก็บคลีนชีทไปได้หนึ่งเกมพอเรามาดูการเล่นเกมเหย้าเองนั้นลักเซมเบิร์กในเกมอย่างเป็นทางการพวกเขาก็ชนะไปสองเกมและแพ้กับโปรตุเกสกับสโลวาเกียซึ่งเป็นสองทีมในหัวตารางทั้งคู่โดยที่พวกเขาเองนั้นยิงไปได้ห้าและเสียไปแปดประตูในส่วนของทางฝั่งบอสเนียเองก็เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้โปรตุเกสมาถึงห้าต่อศูนย์แต่เราก็ต้องยอมรับฮะว่าผลงานในยูโรรอบคัดเลือกปีนี้ของทางฝั่งบอสเนียผลงานของพวกเขาก็ไม่ดีเอาเสียเลยผลงานที่เหลือก็ชนะไปได้สองและแพ้ไปอีกสองเกมที่สำคัญผลงานที่พวกเขาเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้นั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมในรังเหย้ามากกว่าซึ่งทางผลงานนอกรังนั้นจากเก้านัดหลังก็มีเพียงแค่นัดล่าสุดเท่านั้นที่บอสเนียเอาชนะทีมบ๊วยของกลุ่มอย่างลิกเตนสไตน์มาได้โดยผลงานภาพรวมที่เหลือจากห้านัดก็แพ้ไปทั้งหมดสี่นัดยิงไปได้เพียงแค่สามประตูเท่านั้นและที่สำคัญพวกเขายังยิงไม่ได้ไปถึงสามเกมที่เจอกับไอซ์แลนด์โปรตุเกสและสโลวาเกียกับเรทราคากำแพงที่เปิดมาของคู่นี้ราคาก็เปิดมาให้ทั้งคู่มีราคาที่เสมอกันส่วนในอัตราการจ่ายค่าน้ำผลตอบแทนนั้นก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนบอสเนียที่ได้อัตราการจ่ายค่าน้ำผลตอบแทนที่น้อยกว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่ และคู่นี้ทางฝั่งการปรับตัวของค่าน้ำเขียวนั้นทั้งสองทีมก็มีการขยับปรับตัวของค่าน้ำเขียวที่เท่ากันซึ่งคู่นี้ผมก็ได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วครับว่าผลงานของทางบอสเนียนั้นแผ่วไปอย่างมากยิ่งในการคัดยูโรหนนี้เกมนอกบ้านของพวกเขาก็เอาชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวแถมยังได้มาเจอกับเจ้าบ้านลักเซมเบิร์กที่แม้ว่าในเกมนี้นั้นจะมีมุมที่ออกผลเสมอกันสูงแต่ด้วยราคาที่ให้มานั้นที่มีอยู่ถึงสามราคาผมจึงมองว่าถ้าเราอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นลักเซมเบิร์กที่เป็นรองทีมเยือนบอสเนียในราคาปอปาผมมองว่าเรทราคานี้น่าจะดีที่สุดกับมุมที่จะออกเสมอในเกมคู่นี้ฮะดังนั้นแนวทางการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ลักเซมเบิร์กเจอจลาดฮะ คู่สุดท้ายจ่าฝูงของกลุ่มอย่างโปรตุเกสจะออกมาเยือนทีมบ๊วยของกลุ่มอย่างลิกเตนสไตน์จาก Head to Head ของทั้งสองทีมนี้ก็คงไม่มีอะไรมากฮะเพราะสามเกมหลังโปรตุเกสเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ทั้งหมดสามเกมและจะมีเพียงแค่เกมในปี สองพันสี่ เท่านั้นที่ลิกเตนสไตน์สามารถเปิดบ้านเสมอโปรตุเกสไปได้แต่ประเด็นในเกมคู่นี้ก็คือทางฝั่งทีมเยือนโปรตุเกสนั้นจะยิงทะลุเรทราคากำแพงในสี่ลูกได้หรือไม่เท่านั้นเองแต่พอเรามาดูผลงานของลิกเตนสไตน์นั้นพวกเขาก็ยังไม่ชนะใครเลยมาในยี่สิบนัดติดส่วนผลงานในนัดเหย้าก็ยังยิงใครไม่ได้เลยมาในห้านัดหลังและส่วนใหญ่เสียไป หนึ่งถึงสอง ประตูแทบทุกเกมจะมีเพียงนัดที่เจอกับไอซ์แลนด์เท่านั้นที่พวกเขาเสียไปถึงเจ็ดประตูทางฝั่งโปรตุเกสผลงานนั้นก็สวนทางกับทางเจ้าถิ่นโดยที่พวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ห้านัดติดต่อกันแล้วและที่สำคัญยิงไปถึงสิบเก้าประตูและยังเก็บคลีนชีทไปได้ถึงสี่เกมส่วนในนัดเยือนนั้นเองโปรตุเกสก็มีสะดุดแพ้กับโมร็อกโกมาเพียงแค่เกมเดียวแต่หลังจากนั้นก็เก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมดโดยยิงไปถึงสิบสามประตูเช่นกันและก็ยังสามารถเก็บคลีนชีทไปได้อีกสี่เกมซึ่งจะมีสองเกมที่พวกเขายิงไปเกินสี่ประตูก็จะเป็นนัดที่พบกับลักเซมเบิร์กและบอสเนียกับไม้กั้นของคู่นี้ที่เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนโปรตุเกสเป็นต่ออยู่ถึงราคาสี่ลูกและในส่วนอัตราการจ่ายค่าน้ำผลตอบแทนในคู่นี้ก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนโปรตุเกสเป็นฝ่ายที่ได้อัตราค่าน้ำผลตอบแทนที่น้อยกว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสอง ซึ่งก็ต้องยอมรับฮะว่าสู้ไม่ได้แน่นอนสำหรับเจ้าบ้านลิกเตนสไตน์ที่พวกเขาจะต้องเจอกับจ่าฝูงอย่างโปรตุเกสแต่ว่ากับการที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองต่อหน้าแฟนบอลยังไงพวกเขาก็ต้องสู้ยิบตาเพราะสาระสำคัญที่สุดในนัดนี้คืออย่างน้อยพวกเขาต้องเสียประตูให้น้อยที่สุดกับเรทราคาที่ให้ทีมเยือนเหนือกว่าอยู่ถึงสี่ประตูกับเกมที่แทบจะไม่มีผลอะไรแล้วสำหรับโปรตุเกสยังไงนัดนี้ผมก็ยังมองว่าทีมเยือนอย่างโปรตุเกสไม่น่าจะยิงถึงในเรทราคาที่ให้มาในเกมนัดนี้ได้ดังนั้นแนวทางการชี้ชัดของผมในคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ลิกเตนสไตน์ไม่พ่ายเกินสามลูกฮะ ก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้เรามาสรุปแนวทางการชี้ชัดทั้งห้าคู่ที่ผมและทีมงานศุภชัยได้ฝากไว้เป็นแนวทางกับห้าคู่หน้าช่องของเราในวันนี้กันก่อนฮะคู่แรกไซปรัสเปิดบ้านพบกับสเปนคู่นี้ผมให้ทางทีมเยือนสเปนต่อทางเจ้าถิ่นไซปรัสไปในราคาสามลูก คู่ที่สองอาเซอร์ไบจานจะเปิดบ้านพบกับสวีเดนและคู่นี้ผมก็อยู่ทางด้านเจ้าถิ่นอาเซอร์ไบจานลองทางฝากฝั่งทีมเยือนสวีเดนไปในราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่ง คู่ที่สามสโลวาเกียจะเปิดบ้านพบกับไอซ์แลนด์คู่นี้ผมก็ให้อยู่ทางด้านเจ้าถิ่นสโลวาเกียต่อทางด้านทีมเยือนไอซ์แลนด์ไปในราคาครึ่งครบลูก คู่ที่สี่ลักเซมเบิร์กจะเปิดบ้านพบกับบอสเนียโดยคู่นี้ผมก็ให้อยู่ทางด้านเจ้าถิ่นลักเซมเบิร์กลองทางฝากฝั่งทีมเยือนบอสเนียไปในราคาปอปา คู่สุดท้ายลิกเตนสไตน์จะต้อนรับจ่าฝูงของพวกเขาอย่างโปรตุเกสและในเกมคู่นี้แนวทางการชี้ชัดของผมก็ให้อยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านลิกเตนสไตน์ลองทางฝั่งทีมเยือนโปรตุเกสไปในราคาสี่ลูก ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัยบอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ